สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญนะคะ นี่มาเจอกันตอนสายๆหน่อยค่ะ เพราะว่าฝนตก ตอนนี้ฝนรินอยู่ค่ะ ยังไปไหนไม่ได้เลย วันๆก็อยู่ดู ตาทวดกับยายทวดอยู่นี่แหละ น้องเขาก็ไปนา เนี่ยก็อยากไปนาไปไร่ก็เลยไม่ได้ไปกับเขาหรอกค่ะ เขาให้ดูตายาย แล้วก็ตอนนี้มันก็ฝนรินอยู่รินทั้งคืนเลย มันมืดนะ มันเป็นละอองอะค่ะ เดี๋ยวจะพาดู ทางโน้นมันก็โล่งนะ แต่มันก็ริน ฝนโล่งอยู่ แต่ก็ละออง ฝอยๆอยู่ ยายดูตาทวดด้วยเด้อหนูจะสับปลาร้าให้หลาน หืม ใจโมยตะมองไว้จึงเลยวะ ฝนรินอยู่ วันนี้ลุงเนียนไม่ได้ไปเลี้ยงวัวเหรอ ฝนรินเหรอ วันนี้ไม่ได้ปล่อยวัวเหรอ ใกล้จะเข้าพรรษาพรุ่งนี้ก็ห่อข้าวต้มอะไรเข้าพรรษาเลย วันนี้ก็เลยฝนตกหลัดเลย พาชมบรรยากาศฝนริน โดนกล้องโดนกล้อง จุด แต่คืนแล้ว ตกทั้งคืน ลินลินอยู่ รีวิวผักสาบ กำลังออกดอกอีก หมดชุดใหญ่ ตรงนี้ 3-4 ลูกเห็นนะ นี่ น่ากิน คนสั่งไว้อยู่ สั่งไว้เยอะ อร่อยตำป่นปลาทู ป่นปลา อร่อยนะทำน้ำพริกกะปิ กินอร่อยมาก มันจะออกถ้าคนกินไม่เป็นก็บอกว่าขมขมนิดนิดแต่มันไม่ขมนะมันจะ ภาษาลาวเขาจะเรียกว่าขมอำลำอำลำนะคะ แต่ว่าต้นนี้ไม่ขมนะออกหวาน ต้นที่บ้านนะออกหวาน ปกติถ้าอยู่ที่ป่านะ อยู่ที่ป่านะเคยไปเก็บมากินมันจะออกขมค่ะ แต่ที่เอามาปลูกซื้อมาปลูกเนี่ยที่ต้นเนี่ย ต้นเนี้ย จะไม่ขมเลยค่ะ คนที่กินขมไม่เป็นก็ยัง กินได้เลยค่ะ อันนี้นี่ภาษาไทยเขาเรียกอะไรอะผักอะไรอะ ที่บ้านก็มีเยอะ <coughs> ว่าย <coughs> ละอองฝนมาเป็นหวัดเลย หลายวันแล้ว ละอองฝน เดี๋ยวพาไปดูพิทิศ พาไปดูพิทิศตัดหญ้า ทำอะไรเมื่อไหร่จะไปเอาทีมงานมา โอ้ยทีมงานไม่อยู่นี่ไม่มีอะไรจะลงเลยเนี่ย FC ถามหาทีมงานตัวน้อยอยู่ บอกทีมงานไปไหนล่ะ บอกทีมงานไปบ้านยาย บอกไปเอาทีมงานมาเลยเหงา ทำไม พามาดูเขาตัดหญ้า ละอองฝนด้วยค่ะ เนี่ย ตัดหญ้าในสวน ตัดแล้วเอาไปให้วัวที่คอกเพราะว่าหน้าฝนแบบนี้นะ คือไม่ได้นั่นเลย ไม่ได้ปล่อย เอาไว้ในคอกแล้วก็กินหญ้า นะมืดตึกเลยอะ ว่าตาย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  อยู่นี่ดีกว่า มืดมาอีกแล้วเนี่ยมาจากฝั่งอันนี้ค่ะ เนี่ย พอเขาตัดเสร็จนะเขาก็จะเอาปุ๋ยมาหว่าน ปุ๋ยมาหว่านสักพักมันก็นั่นอีก พี่ชาย ฝนสาดเข้ากล้อง เห็นไหม มองไปนู้นนาตัวเองอยู่นู้นไกลๆนะ ไม่ได้ไปเลย เนี่ย นี่ก็ตัดหญ้า พามาดูพี่ชายตัดหญ้า เนี่ยเห็นไหม วิถีบ้านๆหน้าฝน โอ้มืดตึ๊บเลยอ่ะมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้ว
หมุนส่งเหรอ
ตัดเสร็จก็เอาใส่ไอ้นี่เลย
ซาเล้ง
เอาใส่ซาเล้งเลยเด้อ ถุงปุ๋ยก็ไม่ยอมเอาใส่จะหมดไหมนั่นน่ะ
ไม่หมดหรอก
เออ โอ้ จะใส่หมดไหมพี่เอ้ย จะใส่หมดไหม เออมันเยอะแยะเลยนะน่ะ นั่นแหละมันจะใส่หมดไหมมันไม่ตกเหรอ ไม่เอาถุงปุ๋ยใส่อ่ะพี่ เอออีกรอบหนึ่งถึงจะหมดไม่หมดหรอกพี่มันเยอะนะ
เอาดอกเจ้าก็ช้ำมาดอกเตี้ยตามารอบที
เออ รอบสองรอบนู่นแหละถึงจะหมดอะดูดิ มืดมาอีกแล้วจะตกทั้งวันนะมั้งวันนี้
4 โมง
คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปจ้า สวัสดีจ้า